มึงนี่แหละโอเมน มึงนี่แหละโอเมน
ป่ากูมาพี
มึงนี่แหละโอเมน
เอาตัวเล็กแล้วออกมา
solo queue โอเมน มาดิ มึงมาอีกตัว มึงมาอีกตัว
ไอ้คลิป ไม่หมดเลยเฮ้ยได้วะ
มึงมาอีกตัว สองตัวติดไปดิน้องๆ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กายหงิด Channel นะครับผมเหลือการสอบ
ปวดใจแก้ยังไงครับ
ROV อีก
ตอนนี้กูช่วยไม่ได้เอาตัวเองไม่รอดเลยน้อง
6 ตานะครับและจนกว่าจะสอบเสร็จ ผมจะแหก
<laughs>
อันนี้กูไม่ได้ล้อเล่นมันแก้ได้จริง
ตำราทุกตามาดูกันนะครับว่าจนกว่าเราจะสอบเสร็จเนี่ย
แต่ว่า
เราจะชนะทั้งหมดกี่ตาครับผมถึงเราเลือกตัวแล้วครับทุกคน
มันช่วยที่ร่างกายไม่ได้ช่วยที่
เราจะเปิดตำราดอยเซอร์นะครับแล้วก็เลือกตัวที่
ไปข้างหน้าไป
rank ต่ำที่สุดในตำแหน่ง carry ทีดิงกูชอบแบบไม่มี
กลางเฮ้ยกลางเข้าวงการปะเนี่ย
skin สุดแล้วแวนอะ เฮ้ยโอเมน flicker จับกูเพื่อนๆมาดิมาดิมาดิมา
ตีไปเพื่อนตีไป
ดูด
ดิมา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 ดิ1-1ได้นะ1-1ได้นะ1-1ได้นะ
เอลมีดูด
หนึ่งหนึ่งเฮีย
1-1 ได้นะ
ดูดเอลบี
กู flick ใส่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 โอ้โหโคตรเถื่อนโคตรเถื่อนโคตรเถื่อนนะครับเป็นยังไงอะดอยเซอร์
เดือดเกินว่ะ
เฮ้ยกูอยากลองเล่นซาต้าว่ะ
มึงจริงจังจริงไหมเนี่ย
<laughs> มึงเป็นคนบอกกูเองว่าให้กูหา passion ในการเล่นตัวใหม่
อ่ะลองเล่นอ่ะเอาไปเล่นเอาไปเล่นไป
เจอแล้วดอยเซอร์มูราด
ห้องตายมึงดับกุหลาบไปใช่สู้กับเพน่าบ้าไปเนี่ย
ไหวอยู่
<laughs> กูบอก
โอ้โหมีตั้งหลายตัวที่มึงดับ
ฟอสไฟไงฟอสไฟ
ลูกรักกูเลยนะเว้ยมูราดอะไม่ใช่อะไรกูเหลือไปดูตำรามึงแล้วกูเห็นมูราดอยู่ rank B
มึงมีดูตำราก่อนด้วยเหรอวะ
มึงดูตำราแล้วมึงต้องชอบดูตำราเอาตัวกากๆเอาว่าตัวเก่งๆเยอะหยิบมาก็ได้อะ
เฮ้ยซาต้ากูล้มได้นะ ต้องการ
ไม่เป็นไรเพื่อน
โอเค <laughs> เป็นผู้เล่นพรสวรรค์นะน้องๆใครดูแล้วกัน
กูรอดูมึง
เอาว่ะ เล่นพรสวรรค์ว่ะ
กูรอดูวะมันจะบินยังไงวะ
เล่นพรสวรรค์มาแล้วว่ะรอดูเลยว่ะตอนนี้
<laughs> เฮ้ยกูนึกว่ากูเล่นแวน stun สวยเพื่อนหูหูหูว้าวว้าว จะตายหมดแล้ว มันมาซ้ายไหมแย่แล้ว ช่วยอยู่เพื่อน
เฮ้ยวิบ
สวยสวยสวย นี่กูนึกว่ากูเล่นแวนกูกดท่าสองรัวๆนึกว่า stun
สวยว่ะไหมเมื่อกี้
โดนไม่โดน
เฮ้ยมันจะตายแล้วสวยเพื่อน
มันไม่ 5 นาทีอ่ะป้อมไม่แตกหรอก
เฮ้ยเยน่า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 ปึ๊บปับปึ๊บปึ๊บเฮ้ยกูได้บินด้วยกูได้บินกูได้บิน สวยสวยสวยโอ้โหเป็นยังไงล่ะเฮ้ยมึงตีมังกรมาเดี๋ยวมังกรตีกูสวยเพื่อนจัดให้หมด นั่นแหละ
ไปโยนปั๊บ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 
ไปแล้วเพื่อนโอ้โหเป็นยัง
ปั๊บ ปั๊บ
กูเย็ด
ไงล่ะบินสี่ทีเฮ้ยกู
ออกก่อนเฮ้ย
มัน
บินสี่ทีเมื่อกี้กูบินสี่ที
ได้ ตัน
สวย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 
ไอ้เหี้ยไม่สวยแล้วไม่สวย
กูไหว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 สวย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 
เฮ้ยไหวอยู่
double kill double kill triple kill triple kill กู
ไป เออ
ยีหน้าหลังระวังข้างหลังขวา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 
โหดมาก มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยเมื่อกี้บินสี่ทีว่ะไม้สี่ทีสี่ที
ไม่โดนไป
สวยสวยสวยได้ได้ได้
หลัง
เฮ้ย
สวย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 บิน200ทีโอ้โห
200 ทีเหี้ย 3 ทีปกติเลย
โอ้โห โอ้โห
3 ทีปกติเลยแกเงียบ
บินยังไงวะ เมื่อกี้เราให้ดอยเซอร์แหกตำราตัวเองแล้วใช่ไหมในตำแหน่ง jungle และเราก็แหกในตำแหน่ง carry ไปแล้วเพราะงั้นรอบนี้เราจะมาเล่นตำแหน่งป่าละกันใน rank ที่ต่ำที่สุดต้องโชว์หน่อยแล้ววะนี่
อีอย่างวะนะ
ดาซี่ไงเพื่อนจำหน้าไม่ได้ป่ะโอเคกูเปลี่ยนแล้วอ่ะจำได้ยัง
ไม่ใช่ไม่หมายว่ามาชนะตัวอะไรวะกู
เคยได้ยินคำนี้ป่ะ You play counter our things
อ๋อโอเคมึงให้มึงพับเทียกูทิ้งไปเลยนะ
<laughs>
<laughs> จุมาจากไหนครับเนี่ยโอเมนเอาซ้ายด้วง
เฮ้ยดอยกูขอกูดอยเอาเลยเพื่อน
ไอ้กายมากายมา รอ
ตาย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 
มาโดดมาเดี๋ยวกูคอใช่
เอาเหี้ยได้ป่ะเออเฮ้ยปั่นแรงยังวะแอคเก่าปะเนี่ย
กู
เฮ้ยกบเข้าไปแล้วกบเข้าไปแล้วกบเข้าไปแล้ว
คนไม่เอาเลยป้อม
ได้
ได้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 
มันใช้สองภาพนี่หว่า
โอ้โห
ข้างล่างเราก็โดน
ไอ้ตา
เฮ้ยดอยอย่างเศร้าเลยน้องๆเฮ้ย
แล้วกูโดนล่ามมาอยู่ในป้อมตายดิสัตว์รอ
ออกไม่ได้โคตรฮา
โอ้ไปแล้ว
ตายแล้ว
ล็อกสามเลยว่ะเพื่อนว่าไงวะ
ล้างสามด้วยเพื่อนว่าไงวะ
โอ้ยตั้งหมดเลย
<laughs>
ไอ้นี่ด้วย
เมจูนเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไกล
เฮ้ยส่วนได้ส่วนได้ส่วนได้ก็ไม่แข็งส่วนได้ส่วนได้ส่วนได้หมดเลยส่วนได้หมดเลย
เฮ้ยเอาดิหนึ่งไกลเออเย็ดเป็ด กลับไปเพื่อน
มาดิมาดิหมดอ่ะกูบอกเลยว่าหมดหมดหมดดอยเอาหน่อยเพื่อน
เอาตัวไหนไอ้เหี้ยนึงกูกำลังดูอยู่
เฮ้ย
จะตายหมดแล้ว
ดวงโดดไปไหนวะ
โอ้กูจับหมดเลยว่ะเพื่อน
ไม่ไหว
ปั๊มยังไม่แตกเลยเรามีเทพเจ้ากบกับแครี่
จะกันยังไงดีวะ
<laughs>
จะกันยังไง
คือ เจ๋ง
ไม่นะ ไอ้กูมาก่อนกูมาก่อน
ไม่บวกไม่มีอะไรเอาเกียร์
ไม่บวกเหรอ กูมีอันตินะเว้ยเพื่อนเล่นหน่อยปะ เฮ้ยเล่นได้เล่นได้
เล่นเลยเล่นเลย
โอ
กูมีอันติ้ กูมีอันติเพื่อน กูมีอันติเพื่อน
กูตายก่อน
กูสวยจัดเลยเพื่อน
1-5ไหวไหมล่ะถ้า 1-5ไหวก็เล่นเลย
เอเลยเพื่อนเอาเลย
เพื่อน
นั่นป้อมเพื่อน
เพื่อน
ความมัน
นั่นป้อมนั่น
กูเก็บ
แรงไอ้
ป้อม
คนเดียว 2ตัวเลยเพื่อน
เหี้ย
ไอ้เมื่อกี้ไม่เหลือกันเลยเหรอวะเศร้าว่ะ
กูมันซาต้ามันตี
เฮ้ยสวย
กูตายไปเลย
เอา
เออตัวอย่างงี้เพื่อนเฮ
ตาย้ดิเหี้ยตายดิ
ยกูถึงก้อนเมดกูถึงก้อนเมดเอาเลยเอาหมดเอาหมดได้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  ไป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 กูถ่ายให้กูถ่ายให้
กินแล้วเพื่อน
กูถ่ายให้กูถ่ายกูแทงอยู่ด้วยกูแทงอยู่ด้วยนั่นแหละ
เลือดน้อยไม่ได้เลยอุ้ยยังตก
นี่ไงไม่ต้องบินเจอกลิ่นปากกายหงิดชาแนล
แต่
เล่นได้อยู่
กูเล่นนะ
เล่นกูฆ่าด้วงอยู่ ดวงไอ้เหี้ยด้วงตายเกิด โอ้โห
เอามันดีเพื่อน
เอ้ย คิวพลาดโอ้แม่งเอ้ยวัน
จะตายหมดแล้ว
โอ้โห
นี้วันอะไรวะเนี่ย
จบแล้ว
วันหนึ่งความโง่
สวย
กำลังไปเพื่อน ไปกายสวยมันชุบไปแล้ว
กูผลักกูผลักกูผลักสวยเพื่อน
เอาว่ะเอาว่ะ
สวยเพื่อน
เจ๊เจ๊
มาดึงบูเพื่อนมาดึงบูมาดึงบู ตายเนี่ยทำไปเล่นตายเนี่ยกูถ่ายได้อีกทีนึงเนี่ยอุ้ยตายอย่างนี้ตายอย่างนี้ตายอย่างนี้ตาย
สโลแล้วสโลแล้วสโล
ลาก่อนลาก่อนกูบอกเลยว่าลาก่อน ลาก่อนน้องสาวไหวอะป่าเบเบ้ แตก
ขาช็อตไปทีหนึ่ง
เออก็ตีได้ถ้ามีดูดเลือดไง ก็จะดุดุหน่อย
ว่าเรา
กูได้เลนเพื่อน
โอเค
<laughs> เหี้ย แม่งร้องแล้วกูว่า
กูสี่ด้วยเพื่อนหาได้เลยหาได้เลยหาได้เลย ไม่ต้องไปไหนไกลแล้วมึงนี่แหละโอเมน
เข้าบูต่อได้เนี่ยเลือดมันไม่มี
มึงนี่แหละโอเมน
ไปดิ
มึงนี่แหละโอเมน มึงนี่แหละโอเมน
ป่ากูมาดี
มึงนี่แหละโอเมน
เอาตัวเล็กแล้วออกเลย
solo queue โอเมนมาดิ ตอนนี้ก็ตามกูแล้ว
จะโดน solo queue ยังไง
เอาดิเพื่อนไปไหนอะ
มึงมาอีกตัว
เออ
มึงมาอีกตัว มึงมาอีกตัว
ไอ้คลิป หมดเลยเฮ้ยได้วะ
มึงมาอีกตัว สองตัวติดไปดิน้องๆสองตัวติดไปดิครับเฮ้ยโอเมนเข็ดเปล่าเพื่อนเข็ดเปล่าเข็ดเปล่า <laughs> อะไรไม่กล้าหัวซูเปอร์แมนแล้วเหรอไปหัวนกแทนแล้วเหรอ เฮ้ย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  ยังไงยังไง
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไงอ่ะได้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 อ่ะ
เพื่อลองแล้ว เย้
ตีนกดิ เฮ้ยมันตีกูอีกแล้วทุกคน
ขอดูเลือดแป๊บเพื่อนใจเย็น
ไม่
สอรี่
ไม่
กำลังลดอติคูลดาวอยู่ ไอ้
เฮ้ย
ไปช่วยกายดิ
กายเล่นได้ปะ
เล่นดิเพื่อน อ้าวเหี้ยมันจูกู ไปทางนู้นพี่ดอยพี่ดอยทำอะไร
โอเค ตกเครื่อง
โอเค อ้าว ตายเพื่อนรอไถ มาก่อน โอเมนตัวที่สาม <laughs> เพื่อนเพื่อนเล่นเพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นเล่นเล่นกูมาแล้ว
ไม่รู้จะชนที่อะไร
เนี่ย
ได้หมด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 
เฮ้
เฮ้ยตายเหรอวะ มึงคิดว่ามึงรอดเหรอวะนาคอส
โดนเลยตาวะ
เฮ้ยกายหงิด
ไอ้มันดึงกู นาคอสเข้าขวาครับส่วนกูมาแล้วครับ
ไม่ตายสักตัว
ต้องเอาตัวหลังต้องเอาตัวหน้าแล้ววะ โอเมน
โอเบนดัน
เจโอเมเนียน
ตัวไม่ดง
ตายตายดอยเอ้ยไม้
เมื่อกี้กู อันติไม่ลงหัวแรดเลยอ่ะกูเศร้า
ไม้กูถ่ายได้ รอด้วยครับสวยเพื่อน
มันมาเยอะนะ
สวัสดีครับ เอามันเพื่อน สวยเพื่อน ไม้กูช่วยอยู่เพื่อน
โอ้โห
ตัวขาดแล้วเพื่อน
ไม่มีการเวทหายไปเลย
เพื่อนตัวขาดแล้ว
ไม่มีเลือดด้วย
ตัวขาดแล้ว เฮ้ยไม้สอนอยู่ไม้มวยเพื่อน สวยเพื่อนเฮ้ยมีแข็งมีแข็งรอดักอยู่สวย
ขึ้นได้เลยไหมเนี่ย
ได้ป้อมได้ป้อม
โอ้โอเมนมา
เฮ้ยใคร
มีสลิมอยู่กันล่าง
สลิมมันจะกันได้เหรอวะภารกิจนี้
ก็ถ้าเกิดมันไม่ออกไปไฟอ่ะกดวับให้ไม้กดวับรอ
ไปเอาป้อมเอาป้อม
เอาป้อมมาป้อมป้อมแล้วเดี๋ยวเล่นได้เลยเนี่ย
เล่นเลยเพื่อนเล่นเลยเล่นเลยกวนติ เล่นเลยเล่นเลย มีหน้ารับกรรมแทนโอเมนแล้วกันกายหงิดแอร์ไลน์พร้อมบินครับ กายหงิดแอร์ไลน์พร้อมโบยบินครับ
แม่งเอาคลิป
มันจับกูในป้อมเพื่อนได้โปรด โอ้ยเหี้ยไม่
ตีป้อมไม่อยู่อะ
ตีป้อมให้หน่อยเพื่อนป้อมมันตีแรงมากขนาดนี้โอ้กูเลิศกูเลิศเอากูตาย
ตีป้อมไม่อยู่ตีป้อมไม่อยู่ตีป้อมไม่อยู่ แม่งปั่นโคตรแรงเลยเมื่อกี้คือตีป้อมแตกไปแล้วเลยโดนปั่น
แรงจริงล่วงเลย อย่างน้อยโอเมนก็แก้แค้นสำเร็จว่ะจับกูในป้อมได้ ไปจบ
ไปวาร์ปหน้าบ่อเขาด้วย
ไม่น่ารักเลย ทำไมมันขึ้น question mark วะสงสัยวัดระดับฝีมือกูไม่ได้วะ
รอก่อนรอก่อนใจเย็นดิเพื่อน
<laughs> เฮ้ยทำไมไม่คอนนะ
มึงแพ้ตาหนึ่ง
แพ้เวลาหนึ่งไง
อ๋อ คอมมานเดอร์1
I come and go like a rah rah round. They don't want it to be going na na na. I'm coming back with the money in the bag. The rubies in my lap, yeah, I'm running for the cash. I come and go like a round round round. Putting in the work like.